98 บาทครับ ถ้าเป็นสายน้ำพร้อมหัวแบบ 5 เมตร แต่ถ้าเกิดว่าเป็น 20 เมตร แบบที่ผมใช้ตอนนี้คือ 198 บาท เวลาที่เขาได้มาเนี่ยจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ แล้วก็สวมใส่เข้าไป ตรงนี้สามารถที่จะล็อกกับตรงนี้ได้เลย นี่ล็อก เขาก็จะมีวาล์วแบบนี้ให้ ส่วนสายด้านนี้ก็เหมือนกัน เวลาที่เราจะเก็บ เวลาที่เราจะเปิด เห็นไหม เสียบง่ายมาก จะเป็นกันแบบนี้ นี่ กดดึงลงมาแล้วก็เสียบเข้าไป มันจะเป็นแบบนี้นะ นี่จะเป็นแบบนี้ครับ ดึงลงแล้วก็เสียบเข้าไปล็อกเสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็เปิดน้ำนะครับ ซึ่งทั้งสองที่เห็นไหมครับ เขาก็จะมีหัวแบบนี้ในการที่จะล็อกก๊อกให้ แล้วก็เปิด นี่เห็นไหม ก็จะเป็นกันแบบนี้ นี่โอเคเลยนะครับ มันปรับได้หลายแบบครับ นี่จะเป็นแบบนี้ก็ได้ นี่เห็นไหม นี่จะเป็นแบบนี้ นี่เป็นแบบนี้ เป็นฝักบัว จะเป็นแบบฉีด อู้ เป็นแบบนี้ <laughs> ทะลุไปบ้านเขาละ นี่จะเป็นกันแบบนี้ โอเคนะ ลองไปหาใช้กันดูครับ กับหัวฉีดที่เรียกว่าเป็นแบบในการที่จะรดผักผลไม้ครับผม ตามที่เห็นนะ